ชาวนาเป็นวิถีชีวิตและเป็นอาชีพที่มีความสำคัญในการเป็นกระดูกสันหลังของชาติและแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันมีชาวนาที่มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรอยู่ราว 4.8 ล้านคน ปีที่ผ่านมาไทยส่งออกข้าว 7.6 ล้านตัน มูลค่ากว่า 138 ล้านบาท มีแหล่งผลิตใหญ่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดพิจิตร ซึ่งนครสวรรค์เป็นจังหวัดที่ปลูกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ผลิตได้ปีละ 1.88 ล้านตัน ชวนมาดูต้นทุนในการทำนาของเกษตรกร ต้นทุนการทำนาต่อรอบ ทั้งค่าเช่าที่ดิน ค่าไถ ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าเก็บเกี่ยว ค่าขนผลผลิต ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง และอื่นๆ รวมแล้วอยู่ที่ 5,174 บาทต่อไร่ โดยมีค่าใช้จ่ายหลักๆ คือค่าเช่าที่ดิน 40.6% ซึ่งผลผลิตข้าวต่อไร่โดยเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 400 กิโลกรัม ถึง 800 กิโลกรัม ขณะที่ราคาข้าวอยู่ที่ 7,000 บาท ถึง 12,000 บาทต่อตัน ทั่วทั้งประเทศมีการลงทะเบียนพื้นที่ถือครองเพื่อทำการเกษตรกรรม 149.7 ล้านไร่ เป็นที่ดินตัวเอง 72.3 ล้านไร่ หรือประมาณ 48.32% ที่เหลือเป็นที่ติดจำนอง ที่เช่า ฝากขาย หรือที่ประเภทอื่นๆ สำหรับนครสวรรค์ ซึ่งผลิตข้าวได้มากที่สุดในประเทศ มีพื้นที่ถือครองเพื่อทำการเกษตรกรรม 4.36 ล้านไร่ เป็นที่ดินของตัวเอง 1.69 ล้านไร่ หรือประมาณ 38.78% และเป็นที่เช่าในการทำเกษตรกรรม 1.56 ล้านไร่ ด้านสัดส่วนรายได้ในครัวเรือนของเกษตรกรรม ปี 2559 ครัวเรือนเกษตรมีรายได้เฉลี่ย 101,978 บาทต่อคนต่อปี ขณะที่ในปี 2563 รายได้ลดลงเหลือ 89,802 บาทต่อคนต่อปี และพบว่ามีเงินช่วยเหลือด้านเกษตรจากรัฐบาลเพิ่มขึ้นจาก 338 บาท เป็น 3,305 บาทต่อคนต่อปี ส่วนของหนี้สินพบว่า90%ของครัวเรือนเกษตรกรมีหนี้สินเฉลี่ย 450,000 บาท และเกินครึ่งอยู่ในโครงการพักหนี้ ครอบครัวเกษตรกรมีหนี้สินเฉลี่ย 3.8 ก้อน 57% ของครัวเรือนเกษตรกรมีหนี้สินที่เป็นหนี้สินรวมจากทุกแหล่ง ซึ่งสูงเกินศักยภาพในการชำระหนี้ ส่วนใหญ่จึงหมุนหนี้ ผัดผ้าขาวม้า หรือการกู้หนี้ใหม่มาโปะหนี้เก่าเป็นวงกว้าง ทำให้ต้องตกอยู่ในวงจรหนี้สินไม่จบสิ้น ส่วนหนึ่งก็จะไปพึ่งกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร แต่กองทุนสามารถชำระหนี้แทนเกษตรกรได้เฉลี่ยปีละ 320 ราย หรือคิดเป็นวงเงินโดยเฉลี่ย 105 ล้านบาทต่อปี ค่าปัจจัยการผลิตที่สูง หนี้สิน รายได้ที่ไม่เพียงพอ ส่งผลให้ที่ดินของชาวนานั้นหลุดมือไป ซึ่งก็มีความพยายามหาทางออก และแก้ไขเรื่องนี้มาโดยตลอด ประเทศไทยเริ่มให้กรรมสิทธิ์ที่ดิน เริ่มออกโฉนดแก่ราษฎร สมัยรัชกาลที่ 5 ในปี 2444 โดยการเช่าที่นาอยู่ภายใต้พรบควบคุมการเช่านา 2493 และเกิดแนวคิดการกระจายอำนาจการถือครองที่ดิน ผ่านพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ 2485 และพระราชบัญญัติสหกรณ์ 2511 ให้รัฐจัดที่ดินเพื่อให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน โดยจัดตั้งเป็นนิคมสร้างตนเองและนิคมสหกรณ์ มีการออกระเบียบว่าด้วยเรื่องเงินทุนหมุนเวียนจัดซื้อที่ดินของกรมสหกรณ์ที่ดิน เพื่อจัดให้แก่เกษตรกรตามวิธีการของสหกรณ์ 2512 ที่เป็นมาตรการด้านการเงินกองทุนที่ดินที่จะทำให้เกษตรกรชาวนาและชาวไร่สามารถครอบครองที่ดินทำกินเป็นของตนเอง หลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 มีการเคลื่อนไหวของสหพันธ์ชาวนาและชาวไร่แห่งประเทศไทยและนักศึกษาเพื่อผลักดันกฎหมายพรบควบคุมเช่านา 2517 ทำให้ค่าเช่านาลดลง มีการกำหนดเพดานค่าเช่านา และพยายามแก้ไขหนี้สินของชาวนา ปี 2518 เกิดกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ที่เป็นกองทุนหมุนเวียน และเป็นกองทุนจัดหาที่ดิน และปลดเปลื้องหนี้สินให้กับเกษตรกรที่ยากจน ปี 2545 กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน ที่ช่วยเหลือทั้งหนี้สินและที่ดินให้กับเกษตรกร ทั้งไถ่ถอนที่ดิน ใช้หนี้เป็นกองทุนสำรองสำหรับการประกอบอาชีพ ปี 2554 มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งการธนาคารที่ดิน พรบการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 2559 ออกมาเพื่อควบคุมการเช่าที่นา เพื่อให้มีความสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยการกำหนดอัตราการเช่าที่ขึ้นอยู่กับคชก.ตำบลเป็นผู้กำหนดค่าเช่านาทุกๆ 6 ปี เป้าหมายหลักคือการป้องกันการยึดครองที่ดินของคนต่างด้าว แต่ไม่ได้นำไปสู่การจัดการในเรื่องของราคาเช่าและการบังคับใช้อย่างแท้จริง ส่วนแรงฉุดนั้น นโยบายปฏิรูปที่ดินที่ยังไม่ชัดเจน และพรบการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 2559 ยังไม่เอื้อต่อการกำหนดราคาค่าเช่าที่เหมาะสมและเป็นธรรม การไม่ส่งเสริมการทำเกษตรทั้งระบบของภาครัฐ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และขาดการบูรณาการร่วมกันของกระทรวงทบวงกรมต่างๆ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ร้อน แล้ง น้ำไม่เพียงพอ และน้ำท่วม ส่วนแรงส่งนั้นเกษตรกรพยายามรวมกลุ่มและจัดการที่ดินผ่านโฉนดชุมชน มีการส่งเสริมลดต้นทุนการผลิตของชาวนา และชาวนาเองก็มีการปรับตัว และโอกาสจาก MOU ของว่าที่รัฐบาลใหม่ได้กำหนดวาระการปฏิรูปที่ดินในการผลิตภาคเกษตร มากกว่าการดูแลแค่เรื่องราคาผลผลิต ส่วนอุปสรรคนั้น ความไม่ชัดเจนทางการเมือง และการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐ การหนุนเสริมที่ไม่ชัดเจนและไม่ต่อเนื่อง และที่ดินยังกระจุกตัวอยู่ในมือของคนส่วนน้อย